สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ อยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับ อัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ วันนี้ผมถือว่าแถมให้นะครับ ปกติ ถ้ามีไลฟ์หลังเกมแล้วจะไม่มีคลิปนะครับ แต่ว่าวันนี้มีคลิปให้เพราะว่าต้องการที่จะอัปเดตอาการบาดเจ็บของ เจ แอล มาติปนะครับ แล้วก็ฟาบินโญ่เอาแบบแยกคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้รับทราบถึงข้อมูลกันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงแผนการซื้อนักเตะก่อนที่จะปิดตลาดเนี่ย บางทีอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับก่อนอื่นถ้าอย่างนั้นไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ คิดได้เกินคาดไปได้เกินใครนะครับ รถยนต์ Multi Dynamic Crossover ครบเครื่องมากๆ คันนี้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ สนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับ รวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับ ยาธาตุตาจอมทอง แล้วก็ยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม นะครับ ผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองนะครับ ช่วยได้นะครับทำจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรรพคุณก็ตามที่เห็นในภาพ สั่งซื้อได้ตามแฟนเพจ แอดไลน์ เบอร์โทร ตามที่เห็นในภาพนะครับ รวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับ พิซซ่าสไตล์นิวยอร์ก แท้ๆนะครับ ตอนนี้มี ห้า สาขาแล้วนะครับ สาขาใหม่ที่เพิ่งเปิดเนี่ยก็เป็นที่เหม่งจ่ายนะครับ แล้วก็ สี่ สาขาก่อนอันนี้ก็ที่นวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์ เอ วัน อาร์ ดี ใครที่สนใจนะครับ ก็ไปนั่งกินที่ร้านก็ได้ หรือว่าโทรสั่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 นะครับ Delivery ถึงบ้านนั่นเองนะครับ มาเริ่มต้นข่าวสารกันเลยนะครับ อ่ะ แน่นอนสรุปสั้นๆแล้วกัน เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลนะครับ ชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำก่อนจากฟิมิโน่ในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนะ ครึ่งหลังลิเวอร์พูลมาได้ลูกสองจากอาโนนาทีที่สี่สิบเจ็ด แล้วก็โดนไล่มาเป็น หนึ่งสอง นาทีที่สี่สิบเก้า จากฮอยเบิร์ก แล้วก็มาได้ประตูปิดฝาโลงจากมาเน่ สามหนึ่ง นาทีที่หกสิบห้า นะครับ เกี่ยวกับรูปเกมสถิติต่างๆ แล้วก็เขาเรียกว่าแท็กติก ผมเจาะไว้แบบอัดแน่นมากๆ แท็กติกในวันนี้ นะ มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรื่องของการที่นักเตะเราคืนความมั่นใจ แล้วก็รูปแบบการเข้าทำใหม่ ที่วันนี้มัน work กับการเล่นรูปแบบการเข้าทำแบบใหม่ๆนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็ฝากเพื่อนๆไปดูในไลฟ์หลังเกมนะครับ นี่ไลฟ์หลังเกมนะ ของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ มีข้อมูลจัดหนักจัดเต็มอัดแน่นแน่นอนนะครับผม สรุปตารางคะแนนสั้นๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้แมนซิตี้อันดับหนึ่งของตารางคะแนนนะครับ แข่งน้อยกว่าคนอื่นด้วยมี สี่สิบเอ็ด คะแนน แมนยู สี่สิบ นะครับ เลสเตอร์ สามสิบเก้า ลิเวอร์พูลเราขยับขึ้นมามี สามสิบเจ็ด แต้มนะครับ แซงขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่นะครับ กลับขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่ ก็ลุ้นกันต่อไปครับ แบบนัดต่อนัดนะ ทีนี้ครับ มากันที่เรื่องราวที่ผมจะเสริมให้ <coughs> ย้ำอีกทีนึง โอ้โห เสียงหายครับ ผมไลฟ์สดหลังเกมเมื่อกี้ใช้เสียงไปเยอะมากๆนะ <laughs> ขออภัยด้วยนะ เกี่ยวกับหลังเกมพูดไปแล้ว เกี่ยวกับพวกอาการบาดเจ็บน้องตรงนักเตะ ก็พูดไปบ้างแล้ว แต่เดี๋ยวสรุปให้อีกทีนึง แต่ว่าเรามาดูบทสัมภาษณ์ของเจนคอปหลังจบเกมกันก่อนดีกว่านะครับ เจนเขาบอกว่าฟอร์มนัดนี้เนี่ย มันคือฟอร์มที่แบบว่า เออ นี่แหละ คือพวกเรา พวกเราเนี่ยมันต้องแบบนี้ หงแดงของพวกเรามันต้องแบบนี้เว้ยนะครับ เจนเขาบอกว่า จากที่ผมเห็นนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะรูปแบบการยืนจะเป็น shape ความเฉียบคม หรือฟอร์มการเล่นอะไรต่างๆนานา เรื่องนั้นมันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ สิ่งที่สำคัญสำหรับผมมากที่สุดในเกมนี้ที่เห็น เขาบอกว่าก็คือ is who we are มันคือตัวตนที่เราเป็น มันคือเราเนี่ยวันนี้ that us มันคือเรา โดยเฉพาะยิ่งครึ่งหลังเราเล่นกันได้ดีมาก เราสู้กันอย่างสุดความสามารถ เราเล่นฟุตบอลแบบ ปะทะวิ่งแบบสู้กันสุดยอดนะครับ ผมไม่รู้ว่าจำนวนตัวเลขสถิติต่างๆ เป็นยังไงบ้างที่ทั้งที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกและครึ่งหลัง แต่เราอะได้บอลมาครอบครองเยอะนะ แล้วเราก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้กับสเปอร์สักเท่าไหร่นัก โอเค สเปอร์อาจจะมีเล่นเกมสวนกลับขึ้นมาบ้าง เจนเขาบอกนะครับ อาจจะมีสวนกลับขึ้นมาบ้าง แต่ เราก็รับมือพวกเขาได้ดี นะครับ นอกจากนี้เจเจนคอปยังบอกด้วยนะครับว่า อ่าตอนนี้เนี่ย เกมเนี้ยสเปอร์ เขาก็มีการปรับเปลี่ยน line up มายืนเป็นแบบ หลัง สาม สาม สี่ สาม นะครับ แต่ว่า นะเรื่องแท็กติกเดี๋ยวย้ำเพื่อนๆอีกทีหนึ่งละเอียดละเอียดเนี่ยไปดูได้ในคลิป ในไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะพูดถึงบทสัมภาษณ์คล็อปไปเลยนะคล็อปแกบอกว่า <coughs> เรามีการแบบปรับเปลี่ยนวิธีการเล่น แล้วก็ คู่แข่งใช้รูปแบบการเล่นแบบอีกแบบหนึ่งอ่ะเราก็ต้องปรับให้เข้ากับรูปแบบการเล่นของคู่แข่ง ซึ่งวันนี้หลายๆ ครั้งเราคือการไปพยายามเล่นบริเวณหน้ากรอบ around the box นะครับ around the box ของคู่ต่อสู้ รวมไปถึง การออกข้างด้วยนะครับ อ่า คือวันนี้ เราไปทั้ง around the box แล้วก็ไปด้านข้าง คือออกข้างเข้ากลางออกข้างเข้ากลาง คือเล่นบอลแบบเคลื่อนไปมาได้อย่างดีนะครับ แล้ววันนี้เกม counter press ของเราก็ทำได้ดีเช่นกัน counter press ของเราทำได้ดี ลายกองหลังของเราวันนี้ก็ยืนกันได้ดี ลายกองหลังของเรายืนสูงมากเพียงพอ แต่ก็ไม่ได้สูงจน จน crazy จนเกินไป not a crazy high อ่ะ ก็คือแบบไม่ได้สูงจนเวอร์ขนาดนั้น แต่ก็ยืนสูงแล้วก็จัดระเบียบกันได้ดีพอนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ออกมาคือ เราทำได้ ได้ตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยแหละ มันคือเกมที่เราเป็นเราจริงๆนะครับเจนคอปบอกว่าอย่างนี้ ส่วนเทรนต์อาร์โนลด์วันนี้ได้ Man of the Match ด้วยนะ จากการโหวตของ ใน Twitter ของลิเวอร์พูลเนี่ย แฟนๆบอลเข้าไปโหวตให้เทรนต์ได้ Man of the Match วันนี้ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งแล้วก็เทรนต์ได้คืนฟอร์ม สามตัวรุกได้คืนฟอร์ม แต่เทรนต์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเนี่ยแหละ เมื่อวันที่ทุกๆอย่างมันคลิก ทุกๆอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่เราต้องการ นะ มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งก็เหมือนกับเก็บเกี่ยวความมั่นใจเอาไว้ได้นะครับ ก็สั้นๆประมาณนี้ มาดูเรื่องหลักๆกันดีกว่านะครับ ฟาบินโญ่เกมนี้นะครับ ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และก็ไม่มีชื่อเป็นตัวสำรองด้วย สำหรับคนที่ไม่ได้ดูเกมเมื่อคืนนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่าฟาบินโญ่เหมือนมีมีอาการบาดเจ็บครับ เจนคล็อปให้สัมภาษณ์ไว้ตั้งแต่ก่อนเกมแล้วครับว่าพอฟาบินโญ่ไม่ได้อยู่ใน line up ใช่ไหมนักข่าวก็ไปถามอ้าวฟาบินโญ่หายไปไหนนะครับคล็อปก็บอกว่าฟาบินโญ่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเขารู้สึกมีบางสิ่งบางอย่างเจ็บเล็กน้อยเราก็เลย ไม่ได้อยากที่จะเสี่ยงกับสถานการณ์แบบนี้นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยคล็อปก็เลยเลือกที่จะพัก ฟาบินโญ่ไว้เลยซึ่งถ้าเรามาประเมินจากสิ่งที่นักข่าวพูดด้วยว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเล็กน้อย minor muscle injury นะครับ เจ็บกล้ามเนื้อเล็กน้อยเนี่ย ถ้าเทียบกับเฮนเดอร์สันที่เพิ่งกลับมา ก็เจ็บกล้ามเนื้อเล็กน้อยเช่นกันซึ่งเฮนเดอร์สันหายไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ ดังนั้นถ้าตีความจากคำว่าเจ็บเล็กน้อยเหมือนกันฟาบินโญ่อาจจะหายประมาณอาจจะ พักประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เนี่ยไม่เกินนี้ดังนั้นอันนี้ไม่ไม่ไม่รุนแรงแต่ก็ เกมนัดหน้าที่เจอกับเวสต์แฮมอาจจะฟิตไม่ทันนะแต่เดี๋ยวรอเราเช็ครอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งเรายังไม่ทราบรายละเอียดแบบขนาดนั้นนะครับแต่คนที่มาเจ็บจากเกมนี้เพิ่งหายเจ็บกลับมานั่นคือเจอลมาติปกลับมาได้ตั้งแต่เกมที่เจอกับเบอร์ลี่แล้ว แล้วก็เกมกับแมนยูพักมามาเล่นเกมนี้ ก็บาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งสำหรับโจเอลมาติปนะครับ โดยเจอร์เก้นคล็อปให้สัมภาษณ์คืออ่ะเล่าให้ฟังก่อนสำหรับคนที่ไม่ได้ดูเกมนะครับนะ มาติปลงเล่นสี่สิบห้านาทีแรกแล้วก็เล่นได้ดีด้วยแต่ว่าพอจบครึ่งแรกปุ๊บครึ่งหลัง เปลี่ยนตัวทันทีเลยครับเป็นนัทฟิลิปลงเล่นแทนนัทฟิลิปลงเล่นแทนโจเอลมาติปซึ่ง หลังจบเกมเจอร์เก้นคล็อปก็บอกว่าโจเอลมาติปเนี่ย it look like something serious to be honest for Joel เหมือนจะเป็นอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างซีเรียสหรือแปลเป็นไทยก็คือเจ็บที่ค่อนข้าง หนักพอสมควรอ่ะ ค่อนข้างหนักพอสมควร แล้วก็ระบุด้วยว่าน่าจะเป็น ankle ligament อาจจะมี ผลความเสียหายเกี่ยวกับ บริเวณข้อเท้าซึ่งเป็นบริเวณเอ็นข้อเท้าด้วยนะครับ นะ เขาไม่สามารถเล่นต่อไหวดังนั้น ตรงนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่าในเบื้องต้นเจงคอปพูดแค่ว่ามันดูรุนมันดูมันดูหนักพอสมควรกับอาการบาดเจ็บ บริเวณเอ็นข้อเท้าเนี่ย แต่ ถ้าถามว่าพักนานแค่ไหน ผมเองก็ตอบไม่ได้ครับเพื่อนๆเพราะผมเองก็ไม่ใช่หมอและที่สำคัญ มาติปเดี๋ยวเราต้องรอมาติปไปโรงพยาบาลก่อนไปสแกนอาการบาดเจ็บไปหาไปพบแพทย์ก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้น เมื่อผลสแกนหรือผลอาการบาดเจ็บมีการวินิจฉัยออกมาเมื่อไหร่ว่าต้องพักเท่าไหร่เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งแต่ในเบื้องต้นผมก็ลองไป search ดูมาคนที่เจ็บเอ็นข้อเท้าแบบนี้ มีโอกาสนะมีโอกาสว่าอาจจะพักเป็นเดือนเหมือนกันซึ่งถ้าพักเป็นเดือนเนี่ย งานเข้าลิเวอร์พูลแน่ๆคำถามต่อมาถ้างานเข้าลิเวอร์พูลแน่ๆแบบนี้ ลิเวอร์พูลจะซื้อไหม วันนี้ณเวลาที่ผมพูดอยู่หกโมงสี่สิบสี่แต่ผมอาจจะอัพคลิปย้อนหลังนิดนึงอาจจะเป็นเก้าโมงสิบโมงก็ว่าว่ากันไปผมเดี๋ยวผมคิดอีกทีนึงว่าจะอัพคลิปกี่โมง เพื่อนๆก็คงมาเสพย้อนหลังอยู่แล้วแต่ณที่ผมพูดอยู่เนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าเวลาหกโมงสี่สิบสี่นะครับ ถ้านับ วันเวลาคือยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง เหลือเวลาตลาดเปิดอีกประมาณสี่วัน คำถามคือถ้าตัวเจ็บแล้วเป็นแบบเนี้ย ลิเวอร์พูลจะเปลี่ยนแผนไหมจะซื้อไหมนักข่าวถามเจอร์เก้นคล็อปครับว่ามาติปกับฟาบินโญ่เจ็บแบบนี้จะซื้อใครก่อนตลาดปิดมกราคมหรือไม่เขาบอกเขาบอกว่าเอ่อแน่นอนเราคิดถึงสิ่งต่างๆคิดถึงทางแก้ไขอื่นๆตลอดเวลาอยู่แล้วใช่นะครับ เราคิดอยู่ตลอดเวลา นะ เราไม่ได้หยุดอยู่นิ่ง สิ่งสำคัญคือเราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง เราจะต้องซื้อตัวให้ถูกต้อง ผมไม่ใช่คนขี้จุกจิกหรืออะไรก็ตามเจนเขาบอกนะแต่เราต้องทำให้มันถูกต้องต้องซื้อผู้เล่นที่ใช่ เราจำเป็นต้องหาผู้เล่นที่ใช่ the right player and have play still แล้วก็ ต้องเล่นให้ได้ประมาณอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ นะ โอเคซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ การหาผู้เล่นที่ใช่มันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับ อืมนะ ก็คือคล็อปก็พูดประมาณว่า เดี๋ยวจะพยายามเฟ้นหานักเตะในตลาดแหละแบบทำกันอยู่แล้วแต่แค่ว่า จะหาคนที่ใช่ได้จริงๆหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับทีนี้มาดู ฟาบริซิโอ โรมาโน่กันบ้างนะครับ ฟาบริซิโอโรมาโน่ก็อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับหลังจากคล็อปออกมาอัปเดตว่า มาติปบาดเจ็บใช่ไหมโรมาโน่นักข่าวชื่อดังคนนี้นะครับแล้วก็น่าเชื่อถือมากๆเขาก็บอกว่า ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเนี่ย were convinced that they didn't need a, a center back ก็คือลิเวอร์พูลก่อนอันนี้ไม่ได้ มั่นใจว่าเอานะยังไม่จำเป็นต้องซื้อเซนเตอร์ในตอนนี้ ยัง สามารถเดินหน้ากันต่อไป นะเมื่อวานนี้ใช้เฮนโดคู่กับมาติป แล้วพอมาติปเจ็บก็เป็นเฮนโดคู่กับนัทฟิลิปอีกนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่า now situation can change สถานการณ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลจะทำการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่า จะซื้อใครไหม นะ แต่เดี๋ยวต้องรออัปเดตอาการบาดเจ็บของเจอมาติปแบบชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นสรุปก็คือถ้ามาติปเจ็บหนักขึ้นมาสมมติพัก หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยมันกระทบแน่ๆเท่ากับว่าคุณไม่มีเซนเตอร์อาชีพที่เป็นผู้เล่น senior เลยคุณจะเหลือแค่แนทฟิลิปลีฟิลเลียมที่เป็นดาวรุ่ง ซึ่งเมื่อคืนนี้แนทฟิลิปก็ทำได้ดีอาจจะได้รับโอกาสก็ได้แต่กระนั้นมันแปลว่า squad depth ของคุณจะแย่มากๆคุณจะเหลือฟาบินโญ่และเฮนโดที่ต้องคอยมาเล่น จากมิดฟิลด์ต้องคอยมาเล่นเซนเตอร์คอยมาเล่นเซนเตอร์ นะ มันอาจจะเป็นแบบนั้น ซึ่ง มันเสี่ยงไปไหมกับช่วงเวลาที่ยังเหลืออีก สี่ถึงห้า เดือน กับซีซั่นที่ยังเหลืออยู่ กับภารกิจอย่างน้อยๆต้องติด top four แล้วก็ไปลุ้นในแชมเปี้ยนลีก มันน้อยไปหรือเปล่า บอร์ดต้องคิดแล้วหลังจากนี้ นี่คือสิ่งที่ ตีความได้จากที่โรมาโน่บอกนะครับ ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะซื้อกองหลัง แต่ผมจะบอกเพื่อนๆว่า อย่าเพิ่งไปหวังคนที่มีค่าตัวแพงๆ หรือคนที่มีค่าตัวขนาดนั้น เพราะผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลอ่ะ เขาต้องการอย่างที่คล็อปบอกเลย เขาต้องการ right player คือต้องการผู้เล่นที่ใช่ คำว่าผู้เล่นที่ใช่คือผู้เล่นที่เฝ้าติดตามดูฟอร์มมานาน เป็นเป้าหมายจริงๆ เป็นเป้าหมายแท้ๆ เช่น อูบาเมกาโน โคนาเต้ เบนไวท์ โอซานคาบัก พวกนี้เป็นเป้าแท้ๆ แต่เป้าแท้ๆ คุณจะไปซื้อวันสุดท้ายของตลาด ถ้าจะตัดทิ้งเลยเป็นไปไม่ได้ สอง ถ้าคุณอยากได้ราคาที่เหมาะสม ซื้อเดือนมกราคม และยิ่งมาท้ายๆ เป็นไปไม่ได้ สาม สโมสรผู้ขายเขาไม่อยากขาย เป็นไปไม่ได้ สำหรับผม ถ้าให้ผมวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับ โอกาสที่เป็นไปได้ก็คือ ฟรีเอเจนต์ เอามาใช้สั้นๆ สอง ยืมตัวจากนักเตะที่ทีมอื่นที่ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองทีมอื่น เอามาก่อน เอามาเพื่อ แก้ไขวิกฤต อาทิเช่น มีคน มีคนโพสต์อันนี้เหมือนกันเนี่ย เนี่ยว่า อ่า เห็นไหม ก็คือสโคดานมุสตาฟีของทางอาร์เซนอลเนี่ย ก็เป็นตกเป็นสำรองมาหลายนัดแล้วแบบไม่ได้ลงเล่นเลยเนี่ย ดังนั้นอันนี้ก็ว่างพร้อมใช้งานอยู่ดังนั้น ยืมมาก่อนไหมสัก สี่ห้า เดือนโซอ่า อ่าบัง มุสตาฟีเนี่ยทางมุสตาฟีเนี่ยหรือ แชมเบอร์ไหม แชมเบอร์เองก็ไม่รู้หายเจ็บกลับมาน่าจะหายกลับมาแล้วแต่ก็ไม่ได้ค่อยลงเล่นดังนั้นพวกนี้อาจจะเอามาก่อนเพื่อเอามา spare ไว้ก่อนเพื่อให้ทีมมีขนาดที่แน่น ดังนั้น ถ้าความถามความเห็นส่วนตัวของผมโคตรแอคผมเห็นด้วยว่า ลองพิจารณาดูยืมยืมก็ได้ถ้าเซ็นฟรีตอนนี้มีซูโบติดว่างอยู่หรือถ้าจะยืมอ่ะยืมมาเอาแค่จนจบซีซั่นก็ได้ โซคาติสก็ได้ไอเนี่ยขออภัยอ่ามุซาฟี่ก็ได้หรือแชมเบอร์ก็ได้ของทางอาร์เซนอลเนี่ยเขาไม่ได้ใช้อยู่แล้วอาร์เซนอลไม่ได้ใช้อยู่แล้วเอามา spare ไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าใครจะเจ็บอีก เรายังมีซีซั่นที่ยาวนานอีก สี่ถึงห้า เดือนกว่าจะจบซีซั่นเอามาก่อนแล้วเดี๋ยวซัมเมอร์คุณค่อยไปทุ่มเงินซื้อตัวที่คุณต้องการจริงๆค่อยว่ากัน นะครับแฮร์รี่เคนจากเกมเมื่อคืนนี้ก็บาดเจ็บเช่นกันไม่ใช่มีแค่นักเตะเราเจ็บแฮร์รี่เคนก็โดนเปลี่ยนตัวออก หลังจบพักครึ่งเหมือนกัน คาดว่ามูรินโญ่คาดว่าอาจจะต้องพัก สองถึงสาม เดือนนะเจ็บข้อเท้าเหมือนกัน เออแฮร์รี่เคนก็เจ็บข้อเท้า เหมือนกับ ทาง ทางมาติปเลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับเนื้อหาข่าวสารที่นำมาฝากเพื่อนๆแล้วก็ฝากนี่ไว้ด้วยเพจแมวของผมนะครับซาร่ากับมาเน่แมวแสบโคตรแอคใครที่เป็นแฟนคลับของเจ้าแมวสองตัวนี้นะครับก็มากด follow กดติดตามได้ในกดไลค์กันได้ใน YouTube เอ้ยในใน Facebook นะครับซาร่ามาเน่แมวแสบโคตรแอค search ตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับมีลงคลิปนะแล้วก็มีลงภาพต่างๆอยู่ตลอดถือว่าเป็นสีสันฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube ของผมโคตรแอคนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน Subscribe แล้วเดินทางใกล้เข้าสู่ สองแสน Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารนะครับแล้วก็ ฝากขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีสั้นๆอีกสักรอบหนึ่งด้วยนะครับสำหรับรถยนต์ All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับคิดได้เกินคาดไปได้เกินใครสนใจรถยนต์คันนี้ไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand นะครับครบเครื่องมากๆคันนี้รวมไปถึง ยาถ่ายหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็ยาธาตุตาจอมทองนะครับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองเหล่านี้ สรรพคุณตามที่เห็นในภาพนะครับแล้วก็สั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพหรือว่าร้านขายยาทั่วประเทศแล้วก็รวมไปถึง Premium Craft Pizza พิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆมีห้าสาขานะครับสาขาใหม่ที่ เอ่อเม่งจ่ายแล้วก็อีกสี่สาขาที่นวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีใครที่สนใจนะครับไปที่ นั่งกินที่ร้านก็ได้นะครับหรือว่าโทรสั่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 นะครับการันตีความอร่อยนะครับวันนี้ หมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาเพื่อนๆทุกๆคนไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในข่าวเช้า ของวันที่สามสิบมกราคมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูรูปเกมดูแท็กติกดูสิ่งต่างๆรายละเอียดของเกมที่เจอกับสเปอร์ไปดูย้อนหลังได้ ไปดูย้อนหลังได้นะครับ ใน ไลฟ์สดหลังเกม ที่มันบันทึกเอาไว้แล้วหมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ